มนต์แล้วนะเองน้ำเปล่านะเอาไปบูชาดื่มกิน
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมที่ช่องตั้ม
นะครับ
ดั้มซิ่งนะครับ
ดึงไปคนละขวด
ปันกันเด้อผู้ใดบ่มีครับผู้ละขวดนะครับจังถวายหลวงปู่
ใครไม่มีแจกกัน ใครไม่มีแบ่งให้เขามั่ง
ถ้าเสียวรอดเก็บเอา
อ่ะ
เก็บเอาครับแต่จะเอาโอเขาเด้อ
ดึงก็ได้หน้าหน้าน้ำมนต์ครับน้ำมนต์น้ำมนต์เอาคนละขวด
ขอบารมีปู่ให้คือดีมีแห้งเด้อ
เอาคนละขวดละขวด
เก็บเลยครับผู้ละขวดละขวด
น้ำมนต์ไม่ใช่น้ำธรรมดาแล้ว หลวงตาเคาะแล้ว
ครับนี่นะพี่น้องที่รอ
ไปบ้างเลยคนละขวดเด้อ น้ำมนต์น้ำมนต์
หลวงตาบุญชื่นนะครับ ที่หน้าวัดนะครับ
ดึงไปคนละขวดน้ำมนต์น้ำมนต์
วัดศรีบุญเรืองนะครับ
นี่นะหลวงตาเคาะแล้วเป็นน้ำมนต์แล้วนะครับดึงไปคนละขวด
วัดศรีบุญเรืองครับพี่น้อง
น้ำมนต์น้ำมนต์หมดแล้วหลวงตาเคาะ
มาถึงแล้วนะครับ
ฐานเอาครับ ครับครับครับ ครับ บนบนมาละ นะนี่เป็นน้ำมนต์แล้วนะ ไปคนละขวดละขวดละขวดไปบูชาที่ฐานนู้นเด้อ นี่ก็คือกันหลวงตาเคาะแล้ว ใครไม่มีน้ำแบ่งกันคนละขวดเป็นน้ำมนต์นะ
สาธุครับ สาธุครับ ตอนนี้หลวงตาก็ท่านก็ได้ เข้ามาถึง นี่นะครับ นี่นะครับ ก็เข้ามาถึงข้างในวัดแล้วนะครับ วัดศรีบุญเรืองนะครับ นี่นะครับ ครับตอนตรงนี้จะเป็นอนุสรณ์นะครับ สถานนะอนุสรณ์สถานหลวงปู่มั่นนะครับ ภูริทัตโตนะครับ ข้างในนะครับ ครับ ตอนนี้หลวงตาชื่นก็เข้าไปข้างในนะครับ ครับ ส่วนพวกเรานะครับ ก็รอข้างนอกนะครับพี่น้อง ครับ
ว่าอะไรนะ พี่ไก่พี่ไก่ หม้อน้ำร้อนหม้อน้ำร้อน หม้อน้ำร้อนอยู่ไหน พี่รั่ว พี่รั่วหมดแล้วพี่รั่วหมด อุ่นอุ่นไหม มาดูดิ
อ่ะตอนนี้ หลวงตาท่านก็ออกมาแล้วนะครับ อ่ะตอนนี้หลวงปู่ ชื่นนะครับไปกราบสักการะ หลวงปู่มั่นนะครับก็ออกมาจาก ข้างในแล้วนะครับนี่พี่น้องของเราก็มารอข้างหน้า
ไม่ต้องก้มครับไม่ก้มเงยขึ้นหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นนะครับ
ยังไม่
ไม่ต้องก้มนะครับไม่ต้องก้มเงยหน้าขึ้นเลยครับเงยหน้าขึ้นไว้ยืดตัวตรงยืดตัวตรงเลยนะครับ ยืดตัวตรงไม่ต้องก้มนะครับ
แถวเลยนะครับแถวเลยครับ
ต่อแถวเลยครับต่อแถวเลยครับนั่งลงเลยครับนั่งลงเลยครับ
อ่ะ
เว้ยไอ้หนูอยู่ดีมีแห้งคือปูเด้อ
นี่ครับ อนุสรณ์สถาน อนุสรณ์สถานบ้านเกิดนะครับหลวงปู่มั่น ภูริทัตโตนะครับ คนจะเยอะหน่อยนะพี่น้อง
อะไรหลวงตัว
นี่นะครับ
เอออยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลยอยู่ตรงนั้นเลย
ซอยกันเบิด
ให้ท่านได้อันนั้นก่อนครับ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปข้างบนตอนนั้น คุณพ่อขึ้นศาลารอข้างบนเลยก็ได้ครับคุณพ่อ เออ
อนุสรณ์สถานบ้านเกิดตรงนี้แหละ ครับ ครับ ตรงนี้แหละ บ้านบ้านบ้านท่านเลยครับ บ้านท่าน บริเวณบ้าน
บริเวณบ้านแม่บ้านที่หลวงปู่มั่นเกิด
ครับ
ครับตรงนี้จะเป็นบริเวณ ตรงนี้จะเป็นบริเวณบ้านหลวงปู่มั่นเกิดนะครับ
อาจารย์ทางสกลนคร
น้องชายปู่
เป็นเป็นเหลน
เป็นเหลน
ครับเป็นเหลน
ครับ พามานี่เลย
มาเลยมาเลยครับ
พี่แอดพามานี่เลยพี่แอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผู้ติดตามจากรถน้ำเปลี่ยน
หัวสองเปลี่ยน
เช็คเช็คกันหน่อยครับ น้ำมาลงที่ไหนครับ รถน้ำสามสี่คัน
ศูนย์ศูนย์สักครู่หลวงตากำลัง แก้ไขแก้ไข เดี๋ยวสอบถามให้แป๊บนึง
สองแปดครับ
ครับ สถานที่ตรงนี้เป็นบริเวณบ้านเกิดของหลวงปู่มั่นนะครับ ภูริทัตโตนะครับ ตรงนี้นะครับ พี่น้องเรามาถึงนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งและกดติดตามเพื่อรับชม คลิปใหม่ๆที่ช่องตั้ม ดั้มซิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ